สวัสดีครับผมนัทพลคำบงสา Head of Investment Specialist บรจ p จ i ิน i ิป l วันนี้จะมานำเสนอกองทุน p r i n c i p l V Top หรือกองทุน Principle เวียดนามไทย Opportunity ลงทุนตรงในตลาดหุ้นเวียดนามหรือบริษัทชั้นนำระดับโลกและไทยที่เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจเวียดนามปัจจัยสนับสนุนการเติบโตระยะยาวของเวียดนามมีหลากหลายปัจจัยที่เราเห็นชัดๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ทัพยาพในการเป็นฐานการผลิตของโลกโดยที่เวียดนามเป็นฐานการผลิตในแง่ของบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีสินค้าอุปโภคบริโภคชั้นนาของโลกไม่ว่าจะเป็นไนกี้นะครับ under armour หรือบริษัทอย่าง Intel Apple มาอย่างยาวนานและก็มีแนวโน้มในการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องการเติบโตของสังคมเมืองนะครับในแง่ของรายจ่ายและรายได้ของประชากรชนชั้นกลางก็มีโอกาสที่จะมีรายได้ที่มากขึ้นก็สะท้อนมาในการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่เติบโตข,ขึ้น และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสำคัญก็คือความเป็นไปได้ที่หุ้นเวียดนามมีโอกาสจะเข้าไปในดัชนี MSCI Emerging ในระยะ3-5ปีข้างหน้าซึ่งถ้าเกิดว่าได้เข้าไปในดัชนี MSCI Emerging นี้ก็จะทำให้มีสภาพคล่องที่สูงมากขึ้นการมี PE ที่ v r a t e หรือว่ามีการถูกปรับ PE มากขึ้นจากสภาพคล่องที่สูงขึ้นนั่นเองครับในแง่ของภาพรวมเราจะเห็นได้ว่าเวียดนามเป็นฐานการผลิตของโลกไม่ว่าจะเป็นบริษรัทต่างๆที่เป็นเทคโนโลยีหรือว่านันเทคโนโลยีนะครับ ผู้ผลิตที่อยู่ในจีนก็มีการย้ายฐานการผลิตจากจีนมาสร้างโรงงานในเวียดนามเนื่องจากสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับในแง่ของข้าวแรงที่ถูกรวมถึงสิงทธิประโยชน์ทางการคร้าไม่ว่าจะเป็น CPTPP,AFTA หรือว่า EU เป็นต้นนะครับในเชิงภาพรวมจะเห็นได้ว่า46%ของ FDI ที่เข้ามาในเวียดนามจะเป็นเซกเตอร์ manufacturing ซึ่งเป็นภาคการผลิตที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเวียดนาม อีก26%เป็นอุตสาหกรรมยูทิลิตี้หรือว่าโรงไฟฟ้าซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่เรามองว่ามีโอกาสเติบโตได้ดีจากการใช้พลังงานในอนาคตนะครับจากแผนการพัฒนาพลังงานแห่งชาติหรือ PDP ของเวียดนามมีการเปิดเผยตัวเลขว่าการเติบโตของแผนการใช้พลังงานเนี่ยจะมีการเติบโตสูงถึงปีละ13%ในระยะ5-10ถึงปีข้างหน้าซึ่งจะเป็นบวกต่อหุ้นโรงไฟฟ้าต่างๆทั้งอยู่ที่อยู่ในเวียดนามและก็อยู่นอกตลาดหุ้นเวียดนาม ในแง่ของการเติบโตของหุ้นโรงไฟฟ้าพวกนี้นะครับจะเน้นไปทางด้านพลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็นวินโซลา่าหรือพวกแก๊สนะครับจะมีการเติบโตสูงถึง77%ต่อปีโดยเฉพาะธุรกิจอย่างวินนะครับในแง่ของการบริโภคภาคเอกชนสัดส่วนของการบริโภคภาคเอกชนเทียบกับ GDP ของเวียดนามจะอยู่ในสัดส่วนที่สูงถึง68%ต่อ GDP ซึ่งมีแนวโน้มที่สูงขึ้นเรื่อยๆสะท้อนถึงการที่เศรษฐกิจเวียวดนามมีความยืดหยุ่นและทนทานในปีที่เจอภาวะโควิด1 9เศรษฐกิจเวียวดนามยังสามารถปิดบวกได้จากการที่ประเทศไม่ได้พึ่งพิงการท่องเที่ยวแต่ว่ากับพึ่งพิงการส่งออกและก็การบริโภคในประเทศครับสังเกตได้ว่าโดยภาพรวมที่ได้เรียนมาทั้งหมดนี้นะครับปัจจัยสนับสนุนหุ้น,นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของ GDP ที่เติบโตได้ดีในทุกสภาวะ การย้ายฐานการผลิตของต่างประเทศไม่ไว่าจะเป็นจากจีนมาที่เวียดนามหรือการที่บริษัทต่างชาต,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 ติได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีก็เลยมาลงทุนในเวียดนามมากขึ้นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงการที่เพิ่มขึ้นของชนชั้นกลางจะทําให้เศรษฐกิจเวียดนามในปีหน้าและปีต่อๆไปเรายังเห็นการเติบโตที่โดดเด่นโดยเฉลี่ยรประมาณ5-7%ต่อปี ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้นะครับเรามองเห็นโอกาสและเป็นที่มาของการลงทุนในกองทุน principal V top หรือเวียดนามไทย Opportunities ลงทุนตรงในตลาดหุ้นเวียดนามหรือบริษัทชั้นนำระดับโลกและไทยที่เติบโตไปพร้อมกับเศษรษฐกิจเวียดนามกลยุทธ์การลงทุนจะเป็นกลยุทธ์แบบ total return เน้นผลตอบแทนเติบโตที่ดีในระยะยาวเน้นการลงทุนแบบ high conviction นะครับบริหารจัดการโดยทีมงานที่มี tag record ยาวนาน และบริหารจัดการจากผู้จัดการกองทุนที่อยู่ในชุด principal vn eq ที่มีผลการดำเนินงานโดดเด่น กองทุน Principle V Top หรือเวียดนามไทย Opportunity เปิดเสนอขาย IPO ในวันที่10-17ถึงพฤศจิกายน2564ท่านผู้สนใจติดต่อขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่ผู้สนับสนุสน,นการขายและรับซื้อคืนหน่วยลงทุนหรือบรจอ p r i n c i p l จำกัดครับ